ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับโยกเทอร์โบไกวันนี้ก็คือมาในทีม ฝรั่งเศสนะครับเกี่ยวเวลาร้อยหนึ่งครับกากๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาโล Manager กันนะครับ จากที่ผมใช้นะลืมบอกครับเป็นเอ่ออะไรวะ สี่หนึ่งสองหนึ่งสองเลโลนะครับเป็นด้าคู่ด้าด้าคู่นะครับผม ก็คือ บี ซี เอ็ม เนี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญเลยนะครับในการเล่นนะครับ โอเคต่อมาเลยครับผม ก็เล่นไปเลยนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้จะชนะหรือเปล่านะครับเล่นใน World Class นะครับผม โอ้โหเฮ้ยไม่ดูพวกเรา จะบุกร้อยสามผมกองกลางร้อยสามนะครับตั้งรับร้อยเอ็ดนะครับผมผมเป็นบุกร้อยกองกลางร้อยแล้วก็ตั้งรับเก้าแปดนะครับ ต้องอัพทีมแล้วแหละ นะครับผมใช่ครับผมแล้วก็เป็นเกมแบบเป็นวัคหน้าครับข้างหน้าเย้เลยยกครับโอ้โหนะเย้เป็นให้เป็นข้างหน้าเปิดข้างหน้าเปิดครับผมส่งให้เกมส่งให้เขาเล่นดูครับมาครับเขาบอกว่ายิงมันดีนะครับผมครับเดี๋ยวโอเคสวยอยู่เปิดมาลูกนี้เออดักบอลดีเหมือนกันนะครับเขาแพ้สิบบอลเอ้ยเขาแพ้บอลไม่นะครับผมแพ้บอลไปนะโอเคดู เออตัวเดียวที่ผมไม่ได้ลงคลิปสวยแล้วก็ส่งให้เกมเกมยังไงให้เกมสวย โอเค ก็ส่งมาส่งให้เคนนี่จบเลยยิง เรียบร้อยครับผมเป็นตัวอะไรสักอย่างครับไอ้ผมซื้อมาตรงนี้ก็ เอ ไอ ดีนะครับตัวนี้บอกเลยหวานหมู นะครับเป็นลูกยิงขึ้นนำไปนะครับเป็นประตูครับผมตัวนี้คือแท็กติกก็คือให้ปรับก็คนปรับก็ตั้งรับนะครับ ก็ปรับไม่เป็นหรอกใครนะครับตรงนี้มาดูกันลูกที่สองนะครับสวยครับสวยครับโอ้โหเกินไปอาจารย์ สวยครับเขายิงไกลนี่นี่ โอ้โห เขาตีไข่แตกได้เลยนะครับผม ในนาทียี่สิบเจ็ดห้าวินาทีนะครับ ยิงสวยเลยโก้คือแบบเซฟแบบสุดจีสุดใจนะครับแต่ว่าเซฟไม่ไหวนะเออนี่ครับผมเซฟแล้ว ไปต่อที่เปิดมาครับทางด้านตรงนี้ครับโอ้โหเล่นจริงอะไรวะเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ ผมไม่เข้าเลยนะนี่เขาเปิดโมงดิ โอ้โหโดนตีนำมาแล้วโอ้น้องไอ้โกงี้ก็เราผมก็ไม่ดีแล้วแหละรู้ ปล่อยไปสองคนเลย จบกันไปนะครับครึ่งแรกครับโดนเขานำเป็นลูกมาดูครึ่งหลังกัน ผมพลาดกันบ่อยมาก โอ้โหวิ่งไปตัวเหี้ยแล้วนี่ โอ้โห ช่วยชีวิตจ้า ดอ เรียบร้อยครับหมดเวลาไปครับโดนนำไปลูกหนึ่งนะครับผม โอ้โห เกือบโดนอีกลูกหนึ่งนะสาวช่วยชีวิตจ้าเนาะ ดูครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าทำไมเราถึงถูกยิงนะครับ ต่อไปเลย ผมเจอ โอ วี อาร์ ร้อยสามนะครับเยอะกว่าผมประมาณ สอง โอ วี อาร์ เนาะ ตัวที่เขาเล่นก็ โหดนะครับมีแต่ตัว โอ วี อาร์ ดีๆนะ มาเดี๋ยวมาแจกแท็กติกเลยครับทุกคนคนดูที่น่ารักของผม แท็กติกนะครับ ความเร็วสองการส่งระยะการส่งบอลหนึ่งแนวคิดการเล่นการบุก คุมตำแหน่งอิสระนะครับบุกก็คือแนวโน้มการส่งบอลหนึ่งแนวโน้มการเปิดบอลหนึ่งแนวโน้มการยิงสามเลย ถ้าไม่ชอบก็สองก็ได้ครับแต่ว่า ผมเอาเป็นสามนะครับ คุม คุมตำแหน่งอิสระนะครับบุกเป็นหนึ่ง เอ้ยการตั้งรับกดดันสองระยะห่างสองความก้าวร้าวจริงๆเป็นสองกันเลยครับ แต่ว่า ผมเอาลงสามดูแล้วก็ใน ในกองหลังก็เป็นคุมพื้นที่แล้วกันนะครับผม นี่เป็นแผน เป็นแผนที่ผมใช้นะครับ สี่หนึ่งสองหนึ่งอะไรไม่รู้ ลืมแล้ว เดี๋ยวดูแผนให้นะครับเป็น สี่หนึ่งสองหนึ่ง สองเนโร่นะครับผมขอดู โอเคนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับก็บ๊ายบายด้วยนะครับ